ละครคลื่นชีวิตนะครับออกอากาศไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าคลื่นแรงมากหน้าเปียกไปตามๆกันเลยนะครับส่วนพระเอกหนุ่มหมากปริญนะครับก็ได้ชมเรื่องนี้เช่นกันนะครับบอกว่าตัวเองได้ชมแล้วก็ยังร้องไห้ตามเป็นผลงานที่ภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆที่มีกระแสตอบรับดีขนาดนี้นะครับนอกจากนี้ยังเผยเบื้องหลังให้เราได้ฟังกันอีกด้วยนะครับกับฉากที่สาธิตเนี่ยเอาลิปสติกมาคืนจิราวัฒน์ที่ห้องแล้วทะเลาะกันก็มีเลิฟซีนเบาๆชยันเข้ามาแล้วก็มีเรื่องราวกันยาวจนถึงเปียกมาเคาะประตูห้องนะครับหนุ่มหมากบอกว่าฉากนี้ใช้เวลาถ่ายทำยาวนานถึงหกชั่วโมงแต่นักแสดงทุกคนก็อดทนกันมากไม่มีบ่นแล้วก็แทบจะไม่มีรอยยิ้มกันเลยครับเพราะเป็นซีนดราม่านะครับแต่พอเบรกเนี่ยก็ให้กำลังใจกันเรียกได้ว่าเป็นฉากมหากาพย์ของเหล่านักแสดงเลยทีเดียวซึ่งไม่ได้จบแค่นั้นนะครับวันจันทร์นี้เนี่ยก็คือวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังมีให้ชมกันต่อครับนอกจากนี้ยังมีเรื่องราวหักมุมอีกคาดว่าคนดูจะต้องตกใจและช็อกกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแน่นอนครับ
คือทุกคนในในซีนนี้คือมาเจอกันหมด แล้วมันเป็นปัญหาที่ จิรวัตรสาธิตชยัน เปียก แม้แต่พี่สุกี้เองไม่ห้าคนนี้คือไม่เข้าใจกันเลย ใช่ไหมห้าคนนี้คือไม่เข้าใจกันแต่แต่แต่ละคนแต่ละความคิด เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบเป็นซีนที่ค่อนข้างจะถ่ายทอดออกมายาก แล้วก็ใช้เวลานานมากครับอืมใช่จะมีต่อวันจันทร์ซึ่ง อย่างที่ได้ดูไปแล้วก็คือเปียกกำลังเดินเข้าห้องมา แล้วมาเห็นว่าชยันอยู่ในห้องกับ จิรวัตร จะเกิดอะไรขึ้น มีเรื่องที่มันหักมุมไปอีก เพราะว่า ได้ดูตัวอย่างกันแล้วนะครับ ว่ามีฉากที่บอกว่าจิรวัตรท้องนะครับผมแล้วก็แล้วก็ฉากที่สาธิตจะโดนอะไรโดนรถชนใช่ไหมครับผมก็เราติดตามดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นฝีมือใครแล้วมันจะ จบยังไง เพราะว่าตอนนี้จริง ๆ แล้วก็คือสาธิตกับจิรวัตรก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้แบบดีกันขนาดนั้นใช่ไหมครับก็ อะไรที่ ทำให้จิรวัตรกับสาธิตได้ happy ending ก็ต้องรอดูฮะก็อยากจะให้ทุกคนได้ดูสดกันเยอะๆนะครับผมก็เพราะว่าจะได้แบบเอาไปคุยกับเพื่อนรู้เรื่องเนาะแล้วก็แล้วก็ เมาส์กันมันเลยเห็นเห็นในในโซเชียลนะครับก็อยากจะให้ติดตามชมละครคลื่นชีวิตกันเยอะๆเพราะว่าตอนหน้าเนี่ยอย่างที่บอกก็จะมีอะไรให้เซอร์ไพรส์แล้วก็ช็อกกันไปอีกเยอะเหมือนกันนะครับฝากติดตามด้วยครับจนจบเลยนะ
อืม
หมากบอกว่าเห็นในโซเชียลเมาส์กันมันเลยนะครับก็ต้องบอกเลยว่ากระแสใน Twitter ของเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีสาวๆหลายคนนะครับพี่ฝนครับบอกว่าอยากทำกับคนรักของหมากเหมือนในละครเผื่อจะได้โดนแบบเดียวกันกับจิราวัฒน์หนุ่มหมากจะว่าอย่างไรกับเรื่องนี้ให้ไปฟังกันครับ
อ๋อ <laughs> ก็ ก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกครับ <laughs> ครับผมก็จริงๆแล้ว ก็ ทนายเนาะก็ก็เป็นทนายในเรื่องอะเนาะก็คงไม่มีจริงครับผมก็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 คิดไปก็มโนไปเองดีกว่าถ้าแค่นั้นแหละ เออครับ
ค่ะ
มโนพอ
ขอยืมคำพี่ชาจาก The Face นะคะ อย่าอินเกิน <laughs> อย่าอินเกินและคืนนี้มาติดตามกันค่ะ
อินเกิน
ว่าจะมีฉากอะไรให้ได้ชมกันอีกนะคะ
ครับผม